สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิมากินตำมาม่า
ตำมาม่ามามา
มื้อนี้เด็กนั่นได้เลิกเรียน มื้อนี้กินสองคนสามกับน้อยๆนี่
เหมือนไม่กินสองคน
กินได้เด้อค่ะ อันนี้เด้อค่ะมีมีแคบหมูน้ำ
แซ่บหมู อืมแซ่บ
แกะเลยค่ะ
เว้นหัวปะ
อนุญาตเอาแขวแกะเลยจ้ะ
แบมแบม
นี่ครับ แก้วละยังมันนอกละ
มาเลย
แขวนี่ละมันเป็นยังดอกแปงอะละ
มันบาด หมูกรอบหมูกรอบเพิ่มยังหน่อยกระจกบ่
แบมบอก
อืมหมูกระจก
หมูกรอบ
นี่แบมมาเร็ว
อืม
นี่ก็จ้ะ
เร็วเข้ามาลูก
กรอบครับฟังเสียงโอ้โหก็กรอบ
สวัสดีครับ
นี่ครับ ร้านมาก
ทำอะไรครับ
แล้วมันจะเรื่อง
เอา
โอ้ยอยเนาะ
แกเนี่ย
อืม
เอาไม่รู้ก่อน
มันเนี่ยคำตัวตัว
แตงกวาเมื่อนี้ไปไปตลาดไม่บักแตงมันจะบักแตง ใส่มาม่าอย่างเดียว
อร่อย
ล้วนๆ
ให้กินได้ง่าย อืม
ไหนแบมอยู่ไหนอ่ะ
มันมาก
เรื่องใหม่มาจากบ้าน
มันสุก
เนี่ยบ้านมา มันจะกินง่ายๆมันไม่อย่างมาม่าล้วนๆ
ก็หวานหวานหวาน
อืม
อืม มากคำโต
ลูกอีกผู้นึงค่ะพี่สาวเพิ่นบอกออกกล้องเพิ่นอยากอายเพิ่นงาม คนผู้งามประกล้าออกก่อนไม่ใช่คนผู้หายออก แซ่บตำมาม่าสุดยอด
กินนี่ครับแบบครับ
ปกติก็สิใส่หมูย้อนน้ำเนาะ
หมูตัวหนูอุ่นวะ
อืม
บัดนี้บ่ได้ออกไปข้างนอก
ฝนตก ฝนเศร้า อืมให้ลงน้ำกันนี่ละ
แบมไปไหนเนี่ย
ครับ
แบมไปไหน
มื้อนี้กินก่อนเวลาเลิกเรียน
ดูดิแบมอยู่ไหน
ต้องเสียงเลย
ก็เลยเป็นโมบุญไว้ อืมอร่อย มันกับกระโสนอนง่ายไง
ทำไมดม
ออกข้างนอกซื้อประกาศที่มันน้ำอยู่ เอาวาซาบิมาเทใส่ป่ะ
ต้นเขากินยังบานๆ วิวอาจจะบางงามทำเขาเจ้าเนาะเอาไปอยู่หน้ากรุงเทพ
ตอนนั้นก็เป็นโต๊ะเฮ็ดงานเลยจ้ะ เฮ็ดอยู่เด้อ
โอ้เยอะเลย ไม่คนกินดอก เพราะว่ากินผิวสวยมันเว้นสวยได้ก็เถอะ
อืมจำเนี่ยก็ซ้ำเนี่ยเนาะก็ยังแสบอืม
อืม เข้มข้นกลมกล่อมตำมาม่า
อืมฮะอันนี้หน่อยมุกถึง
อืม
ขออนุญาตตักไปให้พี่สาวกันเด้อ เพิ่นบ่กล้ากิน เพิ่นบ่กล้าออกกล้อง ถ้าอยากให้อันเพิ่นอยากเห็นหน้าเพิ่นคอมเมนต์มาเด้อค่ะสิให้เพิ่นออกกล้อง เพิ่นบ่กล้าออกเพิ่นอยากอาย เพิ่นย้านเพิ่นดังเพิ่นว่า
ใครเห็นคลิปนี้ก็ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
เป็นกำลังใจนะครับ หนึ่งปลายนิ้ว กดจึ๊กเสือครับ
เอาเข้ามา มา มา
ต้องกินกันทำไมเขากันวะ
เดี๋ยว
เขาเลย มาต้ม
มันหวานเนาะ
อืม
มันต้มมาแต่มันนอก หวานหวาน
ความเนีย
เผ็ด
โอ้
เผ็ดบ่พ่อ เผ็ดบ่
ไม่ดี
แม่ย่านบ่เผ็ด เดี๋ยวจะไปใส่อีก น้องก่อนแล้วสวัสดีค่ะก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ
พักหน่อยเพื่อนไม่ไม่ไม่ได้ไปตลาด
อืม เบิกตัวเดี๋ยวข้างหน้า ขอพระพระประหารพระกาศเฮียน พระกาศเฮียนก็อีหยังก็ ก็อีหยังก็พอ
อืม
อันนี้เจ้ามากไหมมะละเนาะ
อืม
มะละขี้นก
ละ
มะละขี้นกก็มะละอ่ำ
ลาจีน
ยังๆก็ อืมแซ่บขมๆนี่ ผักขานี่เนาะ แต่เนี้ยมันเหม็นหุ่มกันได้ป่ะ แต่ตอไปยังสั่น
มันจะเอารสชาติที่ยำ
อืม
บวกตำ
สมัยย้ำในโคกนะมันบ่
ลวกเส้นก็จะรวมมันเละลวกตำนี่พอดี มันจะเดี่ยงครับเด็กเสร็จเลยมันจะแบบ เละไหม จับบ่เอือ เละๆเนาะ บ่ครับ
น่ะไปไหนเดี๋ยวไหนแล้วลูกไอ้บามไปไหน
ที่มันต้องเด้งสปริงตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนาะยำ
น้ำมันแซ่บเข้ากันเลยเนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวกินน้ำมันน้ำใหม่คุณป้า
แคบหมูกะ พอดี
มันจะได้แซ่บ ส่วนมากคุณแม่ก็มักกินแต่เส้นแล้วขนมจีนไปมันน่ะเนาะขนมจีนตำ
แบบ
จะให้เขากินยังโชว์กับคอมเมนต์มาบอกกันด้วย
ที่หัวอะไรมันก็ของกันแล้ว ขาดจะหมูย่อ
อืมปกติก็ใส่หมูยอแหละ
หมูย่อจะแซ่บกว่านี้นะ เป็นแบบจะฟินอีกแบบหนึ่ง
ไม่ได้ออกไปข้างนอก
แบม
อืม
เผ็ด เหลือแล้ว สามห่อ ที่หน้าเฮ็ดอีกสิเอาจักสิบห่อ ไว้บ่
ไว้ขึ้นหิว
คุณพ่อไหวอยู่บ่
ขึ้นหิวจะไหนก็ไว้
เบิ่งจากนาแล้ว
อือ ลุน บ่แม่นลุนบ่แม่นเพราะว่า
แม่อิ่มมาได้บันแม่ พ่ออิ่มแล้วบ่
บ่ ซื้อมาหน่อยแคบหมู
เบิ้ง อ๋อหนมตั้งตัวแล้ว
แล้วล่ะจ้ะ คุณแม่ซื้อมาซ้ำเนี่ย ขอจักหน่อยเด้อค่ะ ข้าวโพดคุขัว
นั่นเล็กหน่อยไม่ใช่
ข้าวโพดขัว ป่ามันซื้อมา
เขาอยากสั้นขาด้วยครับ
มาบ้าน
อย่างเด็ดมันได้อารมณ์ ที่แสบ
อยากให้กิน
บ่เสื้อเราเสื้อลองมากินแล้วสั้นมึงเด้อ
มาเลยมาเลย
เขาปล่อยอารมณ์แบบที่เขากินอยู่บ้านธรรมดาไหมไม่ต้องไปแอบเบลต้องไป
เข้าบ้าน
เนี่ยบ้านมันค่ะมันฝนตกเนาะไปหลายที่เนาะจะจะไปกินทั้งเสียงนะให้เบิ่งอยู่
ไม่ต้องไปเฮ็ดแบบเอ้ยเฮ็ดยังไฮโซมันบ่แซ่บครับเพราะว่า
เดี๋ยวแค่หนา
แต่ก็บ่ได้ว่าไฮโซมันบ่ดีเด้
ปีใหม่
หมายถึงว่าเขากินแบบบ้านๆเขามันแซ่บเลยเนาะ
พี่หนา
เน็ตปล่อยอารมณ์
บาม บามบาม
เผ็ดครับ
อืม ชอบเราไหม
พอเป็นหิว
อืมครับ
แม่เผ็ด ป้ากับยาหุ่นเตี้ยหุ่นเตี้ยอยากได้หยังบุ คุณป้า <laughs> คุณป้าอยากได้ทำไม เอาอยู่บ่
แซ่บเลยกินน้ำหน่อย
อ่ะเรื่องไม่ยังแซ่บ
มุดขึ้นใหม่ก็ไอ้ก็ว่ามุดเขาหูเขาอีกก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
กินขนมเฮีย
กินไปน้ำบอกไปน้ำจงมวน กินใกล้สิเบิดแต่ว่าสิบอก
ตั้งใจจะไปทายอยู่บ้าน บรรยากาศฝน
ฝนตกแห้ง
ข้าวโพด
เป็นยังไงไปไทย
เมียบ้านเที่ยละสี่หามือมาเมียมาแค่สองมือสามมือ
ข้าว มันมีสองจังหวัดเลย สองจังหวัด
สองบาท
ไปสองจังหวัด
ก็เลยบ่ได้ไปใส่ว่าจะไปเก็บบักพริกอยู่สวนเนาะ
ฝนกระตก
สวนอยู่นะ
โอเคไปเลย
เอา
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กด subscribe
subscribe เป็นกำลังใจให้
อ่าเดี๋ยว
ไปแล้วครับหนึ่ง
ข้าเนี่ยเดี๋ยว
ช่องในเด้อจ้าช่องคุณแม่นี่ล่ะ
นิ้ว
สิได้เฮ็ดผลงานต่อๆไป
ใครเห็นกับคอมเมนต์เข้ามาใครเห็นกับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ คลิปใหม่ดันคลิปกันมาซอย
มัก มักหรือบ่มักอยากเฮ็ดแบบจั่งใดก็บอกกันเด้อจ้ะ
อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไปตอนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ